ชาวนาชาวสวนชาวไร่ บนแผ่นดินไทย ทั่วแคว้นแดนนี้
ใบอ่อนมันออกดอกได้นะครับเราพยายามให้ดูชัดๆเลยเนาะ
จ้ะ
ปีนี้ได้เห็นเต็มๆเลยนะ เพราะว่าใช้มาตลอด
<laughs>
นี่ครับนี่คือใบอ่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วสังเกตข้อมันจะสั้น
เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาเลยนั่นเนี่ย
โอ
ใช้เกษตรขั้นเทพพ่นแล้วก็ไม่ไม่ลองไม่ใส่ปุ๋ยไง
้ นี่เห็นไหมได้ลองเต็มๆเลยทั้งทุเรียนก็ออก
ขนาดสามดอกสี่ดอกยังดอกใหญ่ๆทั้งนั้น
นี่อย่างเงี้ยคุ้มนะพี่นะเนี่ยมันออกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันออกออกได้ทรงคือแบบ
<laughs> ใช่
สามยอด ออกหมด เนี่ยดูดิครับใบอ่อนมันออกจริงๆเนี่ยครับท่านผู้ชม
เนี่ยออกหมดเนี่ยใบอ่อนเนี่ยที่เป็นใบอ่อน
แล้วเดี๋ยวอันนี้ไม่มีข้อเลยนะพี่นะเนี่ย
ใช่
พอแล้วหุบเข้าไปหุบเข้าไป
<laughs>
ดูได้เลยครับว่าใบอ่อน ออกดอกได้รดน้ำปกติหนึ่งเดียวในเมืองไทยเลยครับท่านผู้ชมนี่นี่ อันนี้พี่ใช้มากี่ปีแล้วนี่
ปีนี้ปีที่สองอ่ะ
ปีนี้ปีที่สองครับท่านผู้ชมเรามาเทปที่สองปีที่สองนะครับพี่ก็ใช้มาสองปีติดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ว่ามังคุดที่นี่ ปีที่สองใช้ต่อเนื่องแล้วเป็นยังไงนะครับจากหน้าสวนต้นติดบ้านก็ ออก ทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้าย อันนี้อันนี้พี่กิ่งอันนี้มันมันเป็นอะไร มันหัก
ตัดมันเนี่ยตัดมัน
ขนาดตัด
ตัดมันแต่ว่ามันอยากออก <laughs> ก็เลยบอกโอ้โหมันยังอยากออกอีก
เออ งงมากเลยครับ ท่านผู้ชม กิ่งที่เขาหักทิ้งนะครับ เพราะว่ามันมันทิ่มหน้าเราเนาะเดินผ่านไปผ่านมา
ใช่
ก็ยังออกดอกได้เลยครับนี้ไม่ไม่มีง่ามเลยนะเราตัดทิ้งครับท่านผู้ชม
<laughs>
สุดยอดไปเลยอยากออกให้ออกมา นี่นี่ครับ ยอดมันจะสั้นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมทุกส่วนมันจะสั้นหมด นี่เลยครับสั้นเนี่ย อ้าวอันนี้ขึ้นลูกแล้ว
อันนี้เขา อยากออกก่อนไง
นี่เอาไว้โชว์เลยนะ
<laughs>
ไปพี่ครับ เราไปในสวน
แถว มัน
ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนต้นี
แต่ปีนี้ออกด นะออกดีกว่าทุกปีอะปีเนี้ย
ไอ้ต้นนี้ที่มันออกสวยๆปีที่แล้วใช่ไหมไอ้ต้นต้นถัดไป
ต้น ใช่มันไม่รัดอ่อนแต่ปีนี้มันก็ออกดอกปนอ่อนไป
อ๋อ คืออยากให้ทุกท่านเห็นนะครับท่านผู้ชม ว่าใบอ่อนมันออกดอกได้นะครับเราพยายามให้ดูชัดๆเลยเนาะ
จ้ะ
ปีนี้ได้เห็นเต็มๆเลยนะ เพราะว่าใช้มาตลอด
<laughs>
นี่ครับนี่คือใบอ่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วสังเกตข้อมันจะสั้น นะครับถ้าเราดูเป็นเนี่ยมันก็เราจะกะระยะถูก
ใช่ ใช่เนี่ย มันเป็นใบอ่อนหมดนะที่มันออกเนี่ย
เนี่ยครับท่านผู้ชมไม่
มันแตกใบอ่อนแล้วก็
ไม่ได้มีแค่ยอดเดียวนะครับนี่มี
<chuckles>
นี่กิ่งนี้มีทุกยอดเลยคือใบอ่อนหมดเลยนะครับเนี่ยใบอ่อนหมดเลยเนี่ย เนี่ยครับใบอ่อนหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ยอดบนก็ใบอ่อน
ใช่ เพราะมันรัดอ่อนแล้วมันก็ออกดอกมาเลย
เนี่ย หมดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยดูยอดเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ ใบอ่อนทั้งนั้นเลยใบอ่อนออกดอกได้
เนี่ย มันก็แตกแดงๆมาอีก เพราะตัวนี้มันรัดอ่อน เพิ่งรัดอ่อนไป
เมื่อตอน
ได้สองอาทิตย์ได้มั้งเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นดอกหมดเลย กำลังเป็นดอก
ไปครับนี่แค่หน้าสวนยังไม่ไปไหนเลยปีที่สองไปครับพี่นำนมเดี๋ยวเขาห้าผมเป็นเจ้าของสวน
<laughs> เนี่ย ออก ออกทุกยอดเลย
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
<chuckles>
แล้วดอกมันอ้วนมากเลยพี่มันตุ้ยออกมาเลยนะ
ใช่ใช่
ผมแบบนั่นนะ โอ้โหดูดิพี่เห็นแล้วปลื้มนะ
ตรงนี้ ใช่ เนี่ยกำลังบานเริ่มบาน
เนี่ย นี่ มันดอกมันอ้วนอ่ะ มีหมดทุกอันเลย นี่บานแล้วนะครับ โอ้โหนี่
<chuckles>
ดูดิครับถ้าจะมองเงี้ยมองผ่านๆคิดว่าไม่มีดอกนะ นี่ครับใบอ่อนก็ออกดอก คอสั้นหมดเลยนี่ห้องพี่คอเขาสั้นหมดเลยนี่ใบอ่อนออกดอกหมดเลยนี่อ่อนแดงๆเลยครับ
เนี่ยออกทุกช่อ
เนี่ยเนี่ย
ออก ออกดีมากเลยเนี่ย
ได้ข่าวว่าพี่แนะนำเพื่อนบ้านใช้เต็มเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
ปีนี้ลดต้นทุนได้เยอะไหมพี่
แทบ ก็เยอะอะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาเลยนะเนี่ย ใช้เกษตรขั้นเทพพ่นแล้วก็ไม่
โอ้
ไม่ลองไม่ใส่ปุ๋ยไง
นี่เห็นไหมได้ลองเต็มๆเลยทั้งทุเรียนก็ออก
<chuckles>
ทุเรียนต้นนี้กี่ปีพี่ผมจำไม่ได้
เนี่ย เจ็ดปี
เจ็ดปีเนาะ
จ้ะ
นี่ นะครับทุเรียนเจ็ดปีนะครับ ออกหมดอะไรที่อยู่ในสวนโอ้โห นี่ไฟหน้าไฟตายไฟเลี้ยวไฟ
เออใช่ ดูออกกี่ดอก <laughs>
โอ้โห ดู ท่านผู้ชม
<chuckles>
ออกแบบนี้ไม่ใช่ดีนะครับแต่ว่าเราไทยเห็นว่ามันออกขนาดนี้นะครับดูนี่ครับ
ใช่
นี่
มันเป็นเพราะว่าใบเขาแก่เขาไม่รัดอ่อนไง
ครับ
ถ้าออกแบบเนี้ยนะ
ก็คือมันอั้นไว้
ใช่ มันอั้นไว้
อ่า นี่ใบอ่อนนี่ก็ทำท่าออกหมดทุกอันแล้วเนี่ย
ใช่ นี่ก็ปนอ่อน แต่ไฟเลี้ยวไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่าโหแต่ดอกมันสวยนะ
ใช่
ดอกมันอ้วนมันอ้วนเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน
เนี่ยดอก ดอกมันอ้วนมากเลยเนี่ย
นี่ครับดอกเท่ากับนิ้วโป้งเลย
ขนาดสามดอกสี่ดอกยังดอกใหญ่ๆทั้งนั้น
นี่อย่างเงี้ยคุ้มนะพี่นะเนี่ยมันออกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันออกออกได้ทรงคือแบบ
<chuckles> ใช่
สามยอด ออกหมด นู่นดิ ใบอ่อนนะ
<chuckles>
นะครับออกจริงนะครับใบอ่อนนี่ออกจริงครับทุกส่วนนะฮะเราพยายามถ่ายบางคนบอกโอ้ย
เออใช่
อะไรมันอะไรมันจะแปลกขนาดนั้น เนี่ยดูดิครับใบอ่อนมันออกจริงๆเนี่ยครับท่านผู้ชม
เนี่ยออกหมดเนี่ยใบอ่อนน่ะที่เป็นใบอ่อน
แล้วเดี๋ยวอันนี้ไม่มีข้อเลยนะพี่นะเนี่ย
ใช่
เนี่ยข้อไม่มีเลย ออกดูดิใบใบใบแม่ ใบอ่อน ดอก ทำงานครั้งเดียว
เนี่ย เห็นไหม
อืม
เป็นดอกหมดเนี่ย เดี๋ยวออกเป็นเป็นเป็นเม็ดหมดแหละ
โอ้โหมันเป็นช่อเลยอ่ะ
เนี่ย
มันออกแปลกๆนะเนี่ยปีนี้ออกแปลกมากเลยของพี่เนี่ย ดูดิ ออกยอดมาสามยอดยังปิ้นดอกออกมาให้อีก โอ้ออกแบบงง นี่เดี๋ยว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 อันนี้มันก็จะบิดดอกออกมาข้างๆ
ใช่ ใช่เนี่ยข้างบนที่ใบอ่อนๆเนี่ยจะออกเป็นดอกหมดเลยเนี่ย
นี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้พูดเองแล้วเมื่อ
<laughs>
เมื่อก่อนเราเป็นคนพูด
เพราะว่าเราเห็นเราเห็นเออมันเป็นดอกหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่เมื่อก่อนเราเราจะเป็นคนพูดให้ฟังเดี๋ยวนี้พี่เขาเห็นเพราะว่ามันเยอะไงเนาะ
ใช่แล้วมันยังจะแลบออกมาอีก
นี่ ตัวนี้จะเอาจะเอาไฟเลี้ยวออกมาอีกนี่ พอแล้วหุบเข้าไปหุบเข้าไป
<laughs>
นี่อันนี้ชูใบให้เห็นเลย สวยนะพี่มันออกอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ดูดูแล้วมันชื่นใจไหมพี่
<laughs> ก็ คนอื่นมาเห็นนะเพื่อนบ้านที่มาเห็นนะเขาบอกโอ้ยทำไมออกดีของสุริรัตน์ก็ออกดีเพราะ
อ๋อ
ก็ใช้ปีที่แล้วเขาไม่ใช้เยอะไงปีเขาเริ่มใช้ปีที่แล้วแหละแต่ว่าปีนี้เขาใช้ เหมือนเหมือนใช้ต่อเนื่องอ่ะมันก็เลย
พี่ครับ
พอถึงเวลามันออกมาเองเนี่ยของคนอื่นเขาไม่ยังไม่ออกเงี้ยเขาก็เอ้ยทำไมมังคุด
ใช่บางบาง
ของเราไม่ออกของเขาออกอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าที่เราบอกว่าเราต้องให้ฉีดต่อเนื่องตลอด
ใช่
พอพอพี่ฉีดที่ตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วมายันปีนี้ปีที่แล้วก็ออกนะครับที่เรามาถ่าย
ใช่ ใช่
นะครับท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้เป็นใบอ่อนเนาะที่ขึ้นแขนงมาใหม่ตอนพร้อมมีมีดอกนะครับเห็นไหมพี่ไม่ร่วงจริงไหม
นั่นเห็นไหมที่มันเป็นใบอ่อนมันก็ออกเป็นดอก <laughs> ข้างบน
นั่นน่ะเห็นไหม มันไม่ร่วงจริงๆนะครับท่านผู้ชมเราไม่ใช่มาอวยนะครับใบอ่อนขึ้นไม่ต้องกลัวเลยถ้าฉีดเกษตรขั้นเทพมันไม่ร่วงนะครับเนี่ยดูครับเนี่ยนี่ก็แขนงใหม่นะไม่ใช่แขนงเก่า แขนงเนี่ยขึ้นมาน่าจะมาที่หลังดอกไหมพี่
ใช่มาทีหลังดอก
นะ เนี่ยมาที่หลังดอกนะครับดูครับดอกยังอยู่ครับ ดอกเก่าก็ยังอยู่ คือฉีดต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำยังไงพี่รดน้ำปกตินะ
รดน้ำปกติจ้ะ
ครับบางคนเนี่ยโทรมาหาเกษตรขั้นเทพของฉันยังไม่ออกเลย
อ๋อ
แล้วคุณพี่รดรดน้ำยัง
โอ้ยของของของพี่อะรดน้ำเพราะว่าของพี่มันมันไม่รัดอ่อนตอนเก็บผลผลิตเสร็จอะจนหุบ
ครับ
มันไม่รัดอ่อนแล้วมารัดเนี่ยช่วงที่ออกดอกเนี่ย
อ่ารัดพร้อมดอกเลย
ใช่ ใช่รัดพร้อมดอกเลย
อ่าแล้วตกใจไหมครับเอ๊ยยังไม่รัดเลยปีนี้แย่ซะแล้วมั้ง
ไม่อะพี่ก็ใส่น้ำอย่างเดียวเลย <laughs> ทำปกติ
ทำปกติ เห็นไหมครับท่านผู้ชมบอกแล้วว่ามันต้อง
แล้วทีนี้พอใบมันเริ่มเป็นสี
สีที่เราสังเกตว่ามันเคยออกดอก
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็เลยออก
นี่ เก่งแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลใจเลยเนาะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปฉีดไปรดน้ำ
ใช่เพราะ อ่า ใช่พอเดี๋ยวเราพ่นเกษตรเกษตรอันไหนไม่อยู่ไงดอกกลางมันก็ต้องอยู่เพราะมัน
นี
เนี่ยมั่น
เห็นไหมเขาพูดเองหมดเลยปีนี้
<laughs>
เมื่อปีที่แล้วเราเป็นคนคนพูดให้ฟังว่าดอกค้างมันจะดีดทิ้งเองนี่พี่เขาสังเกตมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงนี่ครับนี่ดอก ไอ้เนี่ยแดงๆนี่เขาไม่ห่วงเลยนะครับเดี๋ยวดอกก็ตามมา
มันมันโดนมันโดนฝนด้วยนะมันเนี่ย
ครับเนี่ยเดี๋ยวดอกมันต้องตามมาพี่เขาไม่กลัวเลยมันจะมาแบบนี้เลยนี่
ใช่
นี่ครับมันจะมาแบบนี้เลยนี่คือใบอ่อนนะครับส่วนนี้ใบอ่อนแทบจะทั้งส่วนออกดอกได้ พี่พี่
ต้นต้นนู้นอ่ะโอ้โห ตอนแรกเห็นมันแตกแดงมาแล้วว่ะโอ้ยมันจะออกทั้งต้นเลย
ฮะ นู่นนะ
<laughs> เลยต้องใส่น้ำมันเยอะ
ไหน นี่ครับท่านผู้ชมเราก็ถ่ายไปด้วยนะครับดูใบอ่อนก็มีนะครับใบอ่อนเนี่ยขึ้น
ให้มัน
ดอกไม่ร่วงนะครับทุเรียน บางคนพ่อบอกโอ้ยใบอ่อนขึ้นแล้วทำไงดีไม่ต้องไปทำอะไรเลยรดน้ำแล้วก็ฉีดปกติ โอ้โหพี่ต้นนี้ที่ที่พี่ถ่ายลงเฟซใช่ไหม
ใช่
นี่ครับท่านผู้ชม ไฟหน้าไฟตาไฟเลี้ยวไฟสารพัดไฟมีหมด
มาเต็ม <laughs>
พูดอะไรอย่างนี้เห็นแบบนี้แบบถามแบบอือหือสุดๆอ่ะ อือหือ อย่างนี้เขาเรียกผิวสวยไหมพี่
อันนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ
อ่าเดี๋ยวมันก็จะสวยขึ้นอีกนี่มันยังนี่มันยังนี่มันต้องใหญ่อีกเยอะเลยเนี่ยลูกมันยังย่น นะครับนี่ พี่ก็ถ่ายลงเฟซว่า ห้าคนแต่งดอกทุเรียนไม่ต้องไปแต่ง
เก้าเก้าดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันเป็นเพราะว่ามันจะแตกสามยอดเนี่ยที่มันออก
อ๋อ
เก้าดอกอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะแตกมาสามยอดแล้วนี่
เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมพี่เขาเริ่มเก่งขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาพูดน้อยมากเลยถ้าใครย้อนไปดูเทปที่แล้วพูดน้อยมากปีนี้พูดให้หมดเลยพูดเองหมดเลยว่า ลักษณะใบขึ้นมาเป็นอย่างนี้ดอกจะออกมาเป็นยังไง
ใช่เนี่ยดูเนี่ยมัน เป็นดอกแล้วนะ
นี่นี่นี่ครับท่านผู้ชม
<laughs>
ครับ
อ่ะอันนี้ยังอ่อนอ่อนจริงๆอ่ะอันเนี้ย
ดูเลยครับ เนี่ยอ่อนจริงๆอ่ะ ดูได้เลยครับว่าใบอ่อน ออกดอกได้รดน้ำปกติหนึ่งเดียวในเมืองไทยเลยครับท่านผู้ชมนี่นี่ ดูดิใบยังโค้งอยู่เลย
<laughs> เป็นดอกหมด
นั่นนะดูดิพี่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 เปิดให้ตากล้องดูหน่อย อือหือสุดๆไปเลยอันนั้นนะได้เห็นเลยออกมาแบบลึกลับ แต่ออกมาจากลึกลับแต่ว่าดอกมันสวยนะ
ใช่เพราะนวมมันใหญ่
นี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทุเรียนพี่ก็ออกนะ
ตรงเนี้ย
ต้นก็ประมาณต้นนี้น่าจะประมาณสิบปีได้มั้งเนี่ย
เท่ากันหมดเลย ทุเรียนนะ
ครับ
ปลูก ออกดี
เงาะก็ออก
ใช่น้องสะใภ้เขาเขาลองใช้แล้วเขาก็บอกว่าเงาะกลัวให้น้ำแล้วมัน จะไม่ออก เราก็เวลานี่เราก็โฉบเงาะไปด้วยใช่ไหม
ครับ
เราบอกใส่น้ำไปเลยเดี๋ยวก็ออก
ใช่ ออกไหม
<laughs> น้องบอกน้องบอกว่าไอ้ต้นที่ไม่ไม่ให้น้ำอ่ะรัดอ่อนแต่ไอ้ต้นที่ให้น้ำอ่ะออกดอก <laughs> เออเขาบอกตอนแรกเขาไม่เชื่อเราเขาว่า
ให้น้ำตลอด อ่าให้ไหม ในที่สุดก็บอกแล้วทุกอย่างเราต้องรดน้ำปกติครับท่านผู้ชมทั้งเงาะ
<laughs>
ทุเรียนมังคุด ออกดอกได้หมดนะครับ อันนี้เป็น เป็นปีที่สองนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ใช่
ว่า พี่ชื่ออะไร ที่
ดิน
พี่ดิน
จ้ะ
อ๋อพี่ดินนะครับพี่ดินอยู่ตำบล
ตำบลพวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
ครับ นี่ ครับถ้าใครเห็นเทปพี่เขานะครับที่เนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมดูได้นะถ้าบ้านใกล้เรือนเคียงในอยู่ในเขตเนี้ยให้มาดู ความแปลก ตรงที่พี่เขาเนี่ยรดน้ำปกติแล้วเขาฉีดของเราต่อเนื่องใช้มาสองปีนะครับไม่ใช่เพิ่งใช้นะครับปีนี้พูดเองได้หมดเลยว่าใบอ่อนมันออกมาแบบนี้ลักษณะใบเป็นยังไงเขารู้เลยว่ามันจะออกดอกเป็นยังไงแบบไหน ปีนี้เก่งนะครับพูดเก่งด้วย
<laughs>
แต่เดิมทีพูดเก่งไหมพี่
ไม่อะ
ไม่เก่งนะครับปีนี้พูดให้หมดเลย
<laughs>
นี่คือคนที่ใช้แล้วสังเกตมันเนาะ
ใช่
พอเราสังเกตมันเราก็จะรู้ทั้งมังคุดทั้งทุเรียนพี่เขารู้หมดเลยตอนนี้เงาะแม้กระทั่งเงาะ
ใช่
เงาะเราไม่ถ่ายรายการเพราะอะไรเพราะมันออกง่าย
ใช่
ออกง่ายไหมพี่
มันก็ไม่เชิงว่าง่ายนะบางปีก็ออกยากนะแต่ว่า
ครับ
ปีเนี้ยมันให้บางทีเขาให้ ให้น้ำมันก็จะเป็นอ่อนหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องอดน้ำเงาะ
อ่า
มันถึงจะออกดอก แต่เนี่ยไม่ต้อง คือรดน้ำปกติเหมือนกัน
รดน้ำปกติ ครับ
ก็ออกเป็นดอกหมด
ครับท่านผู้ชมลองโชว์ไปดูตรงนู้นเลยครับ พูดไปแล้วไม่มีภาพให้เห็นเอาไปดูหน่อยก็ได้ครับเดินไปดูนะครับ พี่หนูชมพู่ใช่ไหม
ใช่
ชมพู่ก็ออก
<laughs>
ช่อสวยด้วยนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่พี่เขารดน้ำตลอดนะครับเงาะนะครับออกดอก แล้วชมพู่ก็ดกดก
<laughs>
พวงนี้ โอ้โห
<laughs>
สุดๆไปเลย เยอะจริงๆ
มีมีของให้เขากินเขาก็ไม่กวนอย่างอื่น
เดินมาอีกแถบหนึ่งของบ้าน มันก็ออกหมดเลย
นี่ออกดีนะเนี่ยออก
โอ้โห
ใน ในพุ่มตรงพุ่มหมดเลย
มันออกซ่อนเนี่ยซ่อนรูป ถ้ามันไม่บานนะมันไม่เห็นนะ
อ่า
อืมเนี่ย
แต่ ชอบให้มันออกแบบนี้มากกว่าเพราะผิวมันสวยมันอยู่ในร่ม
ลูก มันมันไม่เจอแดดเนาะ
ใช่
ดูดิพี่ เนี่ยทิ้งมาเป็นทิ้งออกมาเป็นในนี่เลยเนี่ยเนี่ยมันซ่อนรูปดีเนี่ย เห็นไหมมันจะเงาวับเลย มันออกหมดเลยนะเนี่ย นี่ครับ สวยงาม ออกซ้อนลูกไปพี่ครับ ใบอ่อนออกทุกยอดออกทุกมุม
อืม <chuckles>
หลายๆคนไม่เคยเห็นว่าใบอ่อนออกดอกงงไหม
ไฟเลี้ยวไฟอะไรมาเต็มหมด
อือหือนี่
ชุดนี้ เนี่ยถ้าได้รุ่นนี้หมดก็ดีนะ
ราคาเนาะ
ใช่
น่าจะสองร้อยอัพ
<chuckles> แต่ปีที่แล้วราคาดีนะสองร้อย
ใช่ใช่ลูกค้าได้ราคาจนเก็บหมดเลยอะเมื่อปีที่แล้วแอบถามนิดนึงพี่ได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวเลขเงินเท่าไหร่
ใช่ ก็เป็นแสนนะขนาดไม่ดก่นะ
นี ขนาดไม่ดกนะปีที่แล้วเพราะเพิ่งเพิ่งเริ่มใช้
อ่า ใช่
นะครับ ปีนี้ขอให้ได้ราคาเมื่อปีที่ผ่านมานี่
ใช่เราขอราคา <chuckles>
นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่จังหวัดจันทร์นะครับจันทบุรีนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏตำบลพวงนะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับ
หมูหมูสาม
วันนี้ อ้าว
หมูสาม <laughs>
หมู่ที่สาม นะครับหมู่ที่สามนะครับซอยที่สองนะครับเพราะว่ามาสองปีแล้วก็จำทางเข้าได้คือคือเข้ามาสุดซอยเลยนะครับอยากให้พี่แนะแนะนำเพื่อนบ้านนะครับที่เขาดูรายการเราอยู่เนี่ยว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่วันนี้เราทำให้เห็นแล้วว่าใบอ่อนมันออกดอกได้จริงๆแค่เราดูแลรดน้ำปกติและฉีดต่อเนื่อง
แต่ก็อยากแนะนำเพื่อนๆ
ใช่ครับบางคนไม่เชื่อนะ
ให้ใช้เปิดใจว่าลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงจะได้ผลไหมอะไรเงี้ย
อืม ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเลย
ใช่ลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อันนี้พี่เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการขายสินค้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เขาทำเองแล้วดูลักษณะใบตามที่เราบอกนะสังเกตว่ายอดมันเป็นแบบนี้มันจะออกดอกเมื่อไหร่ใบเป็นอย่างนี้จะออกดอกเมื่อไหร่ตอนนี้พี่เขารู้ระยะหมดแล้วเนาะ
ใช่
ก็คือว่าเราเก่งกว่าเดิมอย่างน้อยเราได้ความ
เพราะว่าเราไม่กังวลเรื่องใบอ่อนแล้วไงตอนนี้เพราะว่าตัวนี้เพิ่งถึงใบอ่อนมันก็ออกดอกได้อย่างเงี้ยไง <chuckles>
นี่ ไอ้ตรงนี้มันทำให้เราแบบว่าใบอ่อนมาเราก็ไม่ต้องกังวลเหมือนปีก่อนๆนะที่เราไม่เคยใช้ของเรา
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าพอใบอ่อนมานี่บอกออกมาเลยอย่างนี้ป่ะครับ
เออใช่เราใช้ตัวนี้แล้วใบมันมันแก่เร็วไง
อืม นะครับ
ใช่มันเนี่ยแล้วข้อมันจะสั้นหมดเลยสังเกตใบอ่อนที่รัดมานะ
นี่ ครับ
รัดมาใหม่ข้อมันจะสั้นๆเราอย่างอย่างนี้มันก็จะเป็นดอกหมดอะไรเงี้ยเราอย่างเงี้ย
นี่ เมื่อก่อนดูในรายการเราก็ยังงงๆว่าไอ้กิ่งตรงไหนง่ามตรงไหนมันสั้นมันยาวเนาะ
ใช่ ใช่
ทีนี้เราได้เห็นในส่วนเราแล้ว
ใช่
เอาละเราก็ดูระยะเวลาเป็นไม่กังวลใจแล้วตอนนี้ถามว่ามันตอนเนี้ยเราเจอเกษตรขั้นเทพแล้วความรู้สึกที่เราทำมังคุดเนี่ยมันมันเหมือนเมื่อก่อนไหมที่เราคิดมากว่ามังคุดปีนี้เราจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยมัน
ใช่ ไม่ไม่กังวลอ่ะ
ครับ
ใช่พอพอปีนี้ปีที่สองก็เริ่มเหมือนมั่นใจมากขึ้นไงว่าเออ
ครับ
ถ้าเราใช้ตัวนี้มันก็ประหยัดต้นทุนได้อีกเยอะ
อ่าครับ
ใช่เพราะพวกปุ๋ยอะไรเงี้ยก็ไม่เท่าไหร่
ครับวันนี้พี่เขาประสบความสำเร็จแล้วในการลดต้นทุนได้ด้วยแล้วก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลองอันดับแรกเลยลองเปิดใจเนาะ
ใช่
เปิดใจแล้วลองใช้เองนะครับไม่ต้องฟังใครทางนั้นฟังต้นไม้เราเนาะ
ใช่
วันนี้ต้นไม้มันซ่อนพี่ไล่ย่างแล้วให้พี่ดูใบเป็นดูข้อเป็น
ใช่
ทุกอย่างปุ๊บพี่ใส่ทอดความรู้ให้ผมได้แหละเมื่อก่อนนี้ผมเป็นคนถ่ายทอดให้ตอนนี้พี่ถ่ายทอดให้แล้วนะครับฝากท่านผู้ชมติดตามชมรายการของเราไปตลอดวันนี้ทำไมต้องมาถ่ายพี่เขาเป็นเทปที่สองเพื่อจะให้รู้ว่าลูกค้าของเกษตรขั้นเทพนะครับใช้ต่อเนื่องจริงๆนะครับไม่ใช่ใช้ปีเดียวแล้วก็เลิกกันใช้ไปนะครับเรามาตามถ่ายเพราะอะไรเพราะอยากจะให้รู้ว่าคนที่ใช้ปีที่แล้วยังใช้อยู่ไหมคนที่ใช้มาสามปียังใช้อยู่ไหมห้าปียังใช้อยู่ไหมสิบปียังใช้อยู่ไหมเพราะว่าคนที่ใช้นานสุดคือสิบสามปี
อืม
นะครับผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้เพิ่งไม่ได้เพิ่งออกมาจัดจำหน่ายคือจำหน่ายมานานแล้วนะครับอยากให้ทุกคนเปิดใจ รดน้ำปกตินะครับท่านผู้ชมรดน้ำนะนะถ้าไม่รดน้ำไม่ออกนะ
ใช่
ครับเงาะยังเหมือนกันต้องรดน้ำนะครับแล้วได้ดอกเห็นทุเรียนก็เหมือนกันไหม
ใช่ทุเรียนเหมือนกัน
นะครับทุกอย่างต้องรดน้ำแล้วก็ฉีดต่อเนื่องขอบคุณพี่มากครับวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบาย